ผมว่าอ่าอย่างเงี้ยประชาธิปไตยเป็นเรื่องของ อิสระ เสรี ทางการการตัดสินใจและความคิดนะ เหตุผลท่านก็บอกชัดเจนอยู่แล้วครับว่าท่านเป็นกรรมการบริหารพรรค ท่านเป็นผู้อำนวยการพรรคมา ผมเข้าใจว่าสิบกว่าปีเพราะฉะนั้นท่านท่านรู้ท่านเป็นคนเก่าแก่ของพรรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสุธรรมละหงษ์เป็นสสรุ่นเดียวกับผมเพราะฉะนั้นผมต้องรู้จักท่านมากมากที่สุดคนหนึ่งแหละนะก็ เคารพการตัดสินใจของท่านอย่างนี้ป่ะแล้วก็ เราก็ยังสามารถทำงาน ด้านอื่นไม่ว่าด้านการเมืองหรือด้านอื่นได้ได้ร่วมกันได้ทั้งหมดนะครับความคิดเห็นทางการเมืองไม่ตรงกันไม่ใช่เรื่องแปลกครับ นะการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพอิสระ นะภายใต้การตัดสินใจของแต่ละคนนะแต่สำหรับผม การตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เมื่อตัดสินใจแล้วผมรับผิดชอบ หนึ่งนะสองเนี่ยการตัดสินใจของผมจะไม่ทำร้ายองค์กรหรือทำร้ายคนอื่น นะครับแล้วก็จะต้องยึดมั่นในความถูกต้องเป็นหลักเหมือนกัน วันนี้ผมว่า การเมืองเป็นเรื่องของประชาธิปไตย และผมก็อยากบอกว่าประชาธิปัตย์เป็นประชาธิปไตยจริงๆเราไม่มีการ ไปบังคับจิตใจหรือไม่มีการอะไรก็ แสดงความคิดเห็นแสดงความรู้สึกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะแต่ขอให้อยู่ในกรอบครับ